ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันแห่งความหายนะมาถึงแล้วนะครับ เมื่อ Facebook ได้ออกกฎมาว่าให้ใช้ชื่อแบบ อืม ใช้ชื่อนะครับ ผมก็โดนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนั่งเครียดกับการเปลี่ยนชื่อนะครับ คือเมื่อคุณเข้าหน้า Facebook ใช่ป่ะ เนี่ย ผมปกติผมจะให้ยืนยันในระบบต่อไปใช่ไหมครับ ผมกดเข้าเฟซมา อ่า เป็นแบบนี้ผมเตรียมตัวรับ ชะตากรรมเรียบร้อยแล้ว เข้าสู่ระบบเลยครับ เข้าสู่ระบบปุ๊บ มันจะบอกว่าอะไรอ่ะ โปรดตรวจสอบยืนยันข้อมูลนะครับ ระบบได้ล็อกบัญชีผู้ใช้ของคุณไว้เนื่องจากเราจะไปต้องตรวจสอบยืนยันข้อมูลคุณไปไปไปให้เสร็จสิ้นภายในสี่วันขอรับสิทธิ์ในการเข้าคืนบัญชีอีกครั้งโปรดทราบว่าคุณไม่สามารถเข้าสู่ระบบบัญชีคุณไม่ทำแบบนี้ ชื่อและนามสกุล ผมจะเขียนแบบนี้อ่ะ เนี่ย ที่อยู่อีเมล เมื่อวันเดือนปีอ่ะ หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ เพิ่มเดือนนะครับ ไอ ดี ไอ ดี ก็คือ ชื่อของคุณวันเกิด ภาคก็คือ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อนี้ไปก่อนก็ได้ เออกระเป๋าตังค์ผมอยู่นะ สักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะใส่ MagNum Num มันก็บอกว่าไม่สามารถใช้ชื่อนี้ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่ง MagNum มันไปตรงกับของทางไอติมนะครับ เพราะว่าไอติม ไอติมอะไรอะ MagNum โกอะไรนั่นอะมันถูกตรวจสอบบัญชีว่าเป็นบัญชีที่ถูกต้องไง มันก็เลยไล่ตรวจสอบมาเรื่อยๆ และ จี ที เอ ครับ คำว่า จี ที เอ อ่ะ มันจะไปตรงกับอะไรอะ Grand Theft Grand Theft Auto ใช่ป่ะ จี ที เอ ครับ จี ที เอ ออนไลน์อะไรแบบเนี้ย เออ จี ที เอ San จี ที เอ Vice City ครับ นะครับ มันไปตรงกับมันนั้น มันก็เลยมีการตรวจสอบมาว่า ผมไม่สมควรในการใช้ชื่อนี้ครับ มันก็เลยจะทำการ เป็นแบบนี้แหละ อืม เดี๋ยวขอรอสักครู่หนึ่งนะครับ ขอหยิบบัตรประจำตัวประชาชนกัน <laughs> ใช้ชื่อจริงแม่งนะครับ ไม่ต้องสนใจกับชีวิตประจำวันของผมนะครับ เอ่อ ไอ ที ที นะครับ H I K O R N นะครับ เช็คก่อน อ่ะ ยังไงพวกคุณก็ไม่รู้หรอก เลือกไฟล์อ่ะ อืม สักครู่หนึ่งนะ กล้องอยู่ไหน ไม่ใช่ได้หรอก ผมขี้เกียจที่จะต้องรอบัญชี สิบสี่ วันนะครับ สักครู่หนึ่งนะ ผมผมขี้เกียจเนี่ยว่าแบบเดี๋ยวรอหกสิบวันเนี่ยมันก็ต้องมานี้ถูกไหมล่ะครับ ผมก็แบบเออใส่ให้มันตุกๆไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันก็ไม่ค่อยอะไรมากนะครับเพราะว่าชื่อนี้มันไม่นามสกุลผมก็ไม่ใช่นามสกุลจริงแน่ตรงนี้ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ ไปดูไฟล์รูปภาพสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ไทย ไอ ดี card อืม picture โอเคครับ หมายเหตุอย่าอัพภาพเมื่อตนเองขณะทำบัญชีผู้ใช้ไม่สามารถเรียกคืนได้โดยถาวรคือยังไงคุณต้องต้องส่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปนี้หนังสือเดินทางสูติบัตรบัตรประจำตัวโรงเรียนมัธยมปลายข้อความรับยืนยันวันเกิดหลักฐานระบุตัวตนที่ออกโดยรัฐบาลนะครับ ก็ได้ออกรัฐบาลนะ มันเพิ่งเป็นไงผมก็เลยแบบเออเอาให้มันแบบถูกๆไปเลยนะครับ คือนี่มันน่าจะบอก อะไรอะโปรดปิดข้อมูลส่วนตัว โปรดปิดข้อมูลส่วนตัวใดๆที่ไม่ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ในการยืนยันตัวของคุณเช่นที่อยู่หมายเลข ใบขับขี่ ในการเรียนรู้เพิ่มเติมอัปโหลด ไอ ดี ของคุณอัปโหลดไปเลยนะครับว่านี่คือบัตรประจำตัวประชาชนของผมนะที่เพิ่งหายไปนะครับ กดส่งนะครับ แล้วก็รอ อีกสิบสี่วัน ได้มีการส่ง โปรดทราบว่าหากข้อมูลที่คุณให้นั้น ไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์คุณอาจจะไม่สามารถเข้าถึงบัญชีใช้คุณได้ ก็อืมตามนั้นนะครับ ผมก็ต้องรอมัน อีก นานแสนนานนะครับณตอนนี้ก็ต้อง ต้องนะครับ <laughs> แม่งจะมีเดี๋ยวมันจะมีคนบอกเลย อะไรนะ เออนะครับมันยังมีอยู่นะครับเมื่อเออนะผมเข้าปุ๊บใช่ไหมครับปึ๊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 บเข้าสู่ระบบ มันก็จะเด้งเข้ามา ลืมรหัสผ่านครับลืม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 ขอโทษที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  อ่ะเมื่อสมมติผมเข้าสู่ตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ เหมือนกันต่อ <laughs> แม่งเซ็นเซอร์อีเมลได้โคตรแบบ แย่มากนะครับ ฮอตเมลแป๊บหนึ่งนะสักครู่นะครับสักครู่ อันนั้นลองใช้รหัสผ่านนี้ดิ มันก็เออ A S S R S S เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ใช้ได้นะ น่าจะใช้ได้นะ ปึ๊บ โอเคผ่านเข้ากันได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันใช้อักขระพิเศษได้แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้มันใช้ละ อักขระ หรือเครื่องหมาย อ๋อ โอเคเลยครับ โอเคครับ มันไม่สามารถเข้าได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีก เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ใน ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ อีกสิบสี่วันค่อยมาเจอกันกับเฟซของผมนะครับ นะช่วงนี้ก็รอต่อไปนะครับสำหรับใครที่ติดตามบน YouTube นะครับ ผมก็จะโพสต์ก็ช่วยติดตามบน Twitter หน่อยนะว่า Twitter อ่ะ ก็เดี๋ยวให้ทางพวกแอดมินที่เขายังไม่ถูกโดนแบนนะครับแอดมินบนแฟนเพจที่ผมยังยังไม่ถูกโดนแบนผมจะให้เขาเป็นผู้เอาเอเขาหนึ่งกับผมเป็นแอดมินนะว่าผมไม่ได้ตั้งให้เขานั้นเป็นแอดมินนะครับก็ต้องรอสักครู่หนึ่งกันไปก่อนนะครับสิบสี่วันนะครับรอกันต่อไปนะครับงามไส้กันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นเหมือนผมก็ อันนะ ก็ทนตามชะตากรรมนะครับผมก็เตรียมรับจิตใจแบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับครับเพราะว่าเมื่อวานคุณแท็กเกอร์ Minecraft และแคสมายได้ถูกโดน ยังไงอะยืนยันตัวบุคคลแต่แท็กเกอร์ Minecraft ได้ถูกโดนลบ account ไปเลยโดยปริยายนะครับแต่แคสมายยังสามารถหาเจอได้นะครับก็ตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ง่ายดีเนาะ